สูตรลับในการทำธุรกิจสูตรในการทำธุรกิจผมบอกได้เลยครับมันมีหลากหลายวิธีการที่ทำให้เราสำเร็จได้จริงไม่จริงครับใช่ครับแต่ง่ายๆครับผมแยก step ในการเรียนรู้ไว้สามระยะเช่นกันระยะที่หนึ่งคือการที่เราก้าวเข้าสู่ธุรกิจใหม่ๆเราเองอาจจะต้องเติมทรัพยากรข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆให้ได้เต็มที่ก่อนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของบริษัทเพื่อให้คุณเกิดอะไรครับความเชื่อมั่นเพราะอะไรถ้าเราไม่เชื่อ ความไม่เชื่อมันเกิดขึ้นความสำเร็จในธุรกิจนั้นไม่มีครับ อันนี้เห็นด้วยกับผมใช่ไหมครับใช่ครับให้เกิดความเชื่อมศึกษาในเรื่องของข้อมูลผลิตภัณฑ์ product สินค้าต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเฮ้ยมันเชื่อมั่นมากพอจนเราสามารถหยิบมันมากินได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเราเชื่อมั่นมันมากพอรู้ว่ามันปลอดภัยจนเราตัดสินใจเราหยิบกินดูแลตัวเองได้เมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณแรกครับที่กำลังบอกว่าคุณเองมีโอกาสแล้วครับที่จะประสบความสำเร็จครับ ต่อมาครับเราศึกษาข้อมูลเติมทรัพยากรในเรื่องของที่มาถ้าเราทำธุรกิจอย่างจริงจังล่ะฉันจะมีรายได้อย่างไรและมันจะสร้าง ภาพในอนาคตอะไรให้กับคุณครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่รายได้ที่ได้ณตรงนี้ครับมันกำลังจะสร้างภาพในอนาคตอะไรให้กับคุณภาพชีวิตของคุณครับ นี่คือสิ่งสำคัญครับเห็นอะไรไหมแล้วหลังจากนั้นครับเราค่อยเติมทรัพยากรอื่นๆเข้าไปอย่างแรกให้เราเกิดความเชื่อมั่นในระยะที่หนึ่งก่อนเรียนรู้ข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทให้ชัดเจนครับและถ้าเราตอบตัวเองแล้วว่าฉันมั่นใจเต็มสิบแล้วแหละถ้าหนึ่งถึงสิบเราเต็มสิบเมื่อไหร่ครับเราเริ่มเรียนรู้พัฒนาทักษะ ในการเอาความรู้หรือเอาสิ่งที่เราได้รับเหล่านี้ออกไปใช้จริงแล้วก็ไปถ่ายทอดต่อหรือไปแบ่งปันนั่นเองในรูปแบบการทำธุรกิจเราสามารถไปแชร์ธุรกิจให้กับเพื่อนก็ได้ไปสอนให้ความรู้คนอื่นก็ได้หรือจะไปคุยธุรกิจขยายธุรกิจเลยก็ได้มันเกิดธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลครับสิ่งเหล่านี้เราก็มาเรียนรู้ในภาคการปฏิบัติจริงนี่คือระยะที่สองเอาความรู้ที่มีชัดเจนเริ่มมีกำหนดเป้าหมายหา passion ในตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันจะสร้างอะไรให้กับเราหรือมันมีแรงบันดาลใจอะไรที่เราตัดสินใจมาทำในสิ่งตรงนี้ครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเริ่มทำธุรกิจเป็นระยะที่สามคือระยะที่คุณเองจะต้องบริหารธุรกิจของคุณให้เติบโตพอคำว่าธุรกิจมันมีทั้งคนทั้งองค์กรจะบริหารในอย่างไรการกำหนด strategy หรือกลยุทธ์ต่างๆที่จะขับเคลื่อนองค์กรหรือธุรกิจของคุณให้เติบโตซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องเก่งคนเก่งงาน ที่จะบริหารคนได้ในการเรียนรู้ซึ่งระดับนี้เราก็เติมความรู้ที่จะทำให้เราเชี่ยวชาญด้านคนมากที่สุดด้านการบริหารองค์กรให้ได้มากที่สุดครับและในกลยุทธ์ในการขยายเพิ่มเติมที่เป็นระดับองค์กรนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเช่นกันเห็นอะไรไหมครับเนี่ยครับสามระยะที่ผมวางไว้ลองลองนึกดูนะวันนี้ถ้าเราศึกษาได้ทั้งหมดสาม step นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราต่อจากนี้ครับและมันจะเกิดอะไรกับเราครับเมื่อเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามฝันที่เราต้องการครับสิ่งที่คุณอยากได้มันได้ทั้งหมดกับธุรกิจที่คุณเริ่มต้นใหม่นี้ครับ ตอบตัวคุณเองนะครับว่าคุณกำลัง ได้อะไรกลับไปใช่ครับถ้าใครเข้าใจในคลิปนี้แล้วนะครับเตรียมตัวเรียนรู้คลาส step ที่หนึ่งของเราก่อนได้เลยนะครับกับ How to start เราจะเริ่มต้นอย่างไรกับธุรกิจครับนะและผมเองเตรียมจัดคลาสพิเศษให้กับพวกเราอยู่แล้วใครต้องการเข้ามาศึกษาข้อมูลเชิงลึกว่าฉันจะต้องเรียนรู้อะไรอ่ะคุณพิมพ์จองเลขแปด Infinity ใส่เข้ามาได้เลยครับเพราะชีวิตคุณจะไร้ขีดจำกัดไร้ที่สิ้นสุดทั้งทรัพยากรความรู้คุณภาพชีวิตและความสุขของคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลาส